ซีรีส์วายเรื่องนี้ทำไมเราถึงลงทุนเอง
คือพี่เออ่ะรู้สึกว่าอยากแนะนำคนในบ้านหลาย ๆ คนที่ทุกคนยังไม่รู้จักให้ได้รู้จักไอเดียพี่เอก็นั่งจินตนาการคือเป็นจินตนาการของตัวเองอะค่ะคือเราเป็นคนอยากทำละคร แล้วเราก็คิดว่า บ้านที่เราอยู่ที่ภาคใต้อะค่ะ มันน่าจะเป็นอาณาจักรอาณาจักรหนึ่งไอเดียค่ะ ก็เลยพล็อตขึ้นมานั่งสื่อขึ้นมาก็เลยรู้ว่าที่นี่ก็คืออาณาจักรตาพรลิงไอเดียค่ะ เรื่องราวก็จะเกิดขึ้นที่นี่ไอเดียค่ะนะคะ ก็เลยตั้งชื่อว่ารักสาบสูญเพราะว่าความรักทุกอย่างมันเกิดขึ้นตั้งแต่สมัย 2,000 ปีที่แล้ว แล้วมันสาบสูญไป แล้วก็มาสู่เกิดไม่รู้กี่ชาติไอเดียค่ะ
อุ้ยแสดงว่า
ตามหากันไอเดียค่ะ
ทำเป็นพีเรียดด้วยแล้วก็
อ๋อใช่ค่ะพีเรียดไปเมื่อ 2,000 ปีที่แล้วอะค่ะ ไม่ได้พีเรียดยุคสุโขทัยอยุธยาพี่ใหม่ก็เลยบอกว่าเหนื่อยหน่อย เพราะว่าปกติพี่ใหม่จะทำบุพเพอะไรอย่างเนี้ยค่ะ ก็จะเป็นอยุธยาแต่ของพี่เอเนี่ยค่ะ เป็นอาณาจักรตาพรลิงอย่างเนี้ยค่ะ
2,000 ปี
พี่เอก็คิดว่าน่าจะเป็นตัวพี่เออะค่ะ เกิดอยู่ตรงนั้นแล้วก็พล็อตเรื่องมาเรื่อยๆ แล้วก็น่าจะมีความรักแล้วก็ไม่สมหวังอย่างเนี้ยค่ะ แล้วก็พรากจากกันแล้วก็ตายแล้วก็มาเกิดในโลกปัจจุบัน
อ่า
แล้วก็ตามไปหาอดีตไอ้เนี้ยค่ะ
อ่า
มันเป็นที่มาที่ไปของคำว่ารักสาบสูญในเรื่องก็จะมีอดีตกับปัจจุบันสลับกันไป แล้วก็ CG ที่ไม่แพ้แม่เบี้ย
เออ
ที่ทุกคนเห็นนะคะแฟดแคททำให้เองไอ้เนี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ดารานักแสดงก็แบบว่า มาริสาแอนิต้าพ่อรองแม่แอลอัมพายเดี๋ยวค่ะ นักแสดงมากฝีมือเต็มไปหมดเลย เลยอยากให้ทุกคนมองซีรีส์วายของพี่เอว่าเหมือนคุณดูละครพี่เอทำอะค่ะ แต่เป็นละครแนวใหม่ที่ตามใจหัวใจตัวเองที่อยากให้ทุกคนมองไอ้เนี้ยค่ะ อาจจะถูกใจหรือไม่ถูกใจอะไรก็ไม่ทราบนะคะ แต่มาจากความตั้งใจจริง ๆ ที่อยากให้ทุกคนได้ดูไอ้เนี้ยค่ะ
อันนี้ลงทุนเยอะไหมพี่เอเพราะว่าพี่เอไม่ได้ลงทุนทำละครมานานมาก
เยอะค่ะ ใช่ อันนี้ลงทุนเยอะเป็นผู้อำนวยการสร้างเลยค่ะ เรื่องนี้ เพราะเราไม่ได้งบมาจากช่องไอ้เนี้ยค่ะ เราก็มีงบตัวเองที่พี่เอขยันที่ทุกคนบอกว่าเป็นหนี้100 ล้านหรือเปล่า ก็คือนี่แหละค่ะ คือหาเงินเพื่อจะมาทำละครตรงนี้ด้วย แล้วก็มีสปอนเซอร์ใจดีเล็ก ๆ น้อยๆ ให้เรามาด้วยซึ่งน่ารักมากไอ้เนี้ยค่ะ ก็เลยผสมผสานกัน ก็มาออกมาเป็นรักสาบสูญ
แสดงว่าที่มาที่มาคือขายไข่พะโล้เพื่อมาสร้างซีรีส์วาย
ใช่ด้วยเนี่ยค่ะ เปิดตลาดก็ด้วยเนี่ยค่ะ แล้วก็ทีมงานเนี่ยค่ะ เวลาทำงานปุ๊บก็มา เอาปัจจัยไปเพื่อซีรีส์วายอย่างเนี้ยค่ะ เพื่อจะให้ทุกคนได้ดูในละครเรื่องนี้อย่างเนี้ยค่ะ
ทำไมต้องเป็นอู๋องศา
คือพี่เออ่ะเอาองศาคือจริงๆไม่ใช่อู๋กับองศาอย่างเดียว คือรวมเด็กล็อตใหม่บ้านพี่เอไว้หลาย ๆ คน เลยให้พี่ใหม่มา casting ดูว่าคนไหนเคมีเข้ากัน พี่ใหม่ก็บอกว่าอูกับองศาหรือว่าทีมงานที่ช่วยกัน casting อะค่ะ เคมีจูนกันมาก แล้วก็มีน้องๆเลโอ น้องมอส น้องทาคินะคะ น้องแพท น้องติ ทุกคนเล่นกันหมดเลย เลยอยากให้ทุกคนได้ดู แล้วก็มีติตะ แล้วมีพี่จินจินนะ พี่โน้ตวัชรบูรณ์มาอยู่ในเรื่องนี้หมดเลย on air ในช่อง 3 นะคะ
อันนี้ทุกคนมาได้อันนี้ทุกคนได้ค่าตัวไหมหรือว่ามาเล่นเพื่อพี่เอ
วันที่ 8นะคะ บางคนก็เล่นให้ฟรีก็มีค่ะ แต่ส่วนมากพี่จะให้ค่าตัว เหมือนพี่แพทบอกว่า พี่แพทที่เป็นนายแบบจากอังกฤษอะค่ะมาเล่นด้วยพี่แพทบอกว่าเรื่องนี้พี่แพทไม่เอาค่าตัวก็ได้พี่เออยากสนุกอยากสนุกแต่สำหรับคนอื่นมอบให้ค่าตัวอย่างทุกคนเขาเรียกว่าใช้ความว่าเหมือนกับให้ทุกคนนี่เนี่ยค่ะ
เออ เออ อ่ะอันนี้ไม่ไปตามที่พี่เอเคยพูดไว้ว่าอยากให้นักแสดงมีงานละครได้สร้างงานสร้างอาชีพให้ทุกคน
ใช่ คือตัวเราเองส่วนหนึ่งอ่ะก็อยากดูฝีมือของนักแสดงที่รุ่นใหญ่ที่มากด้วยฝีมือไอ้เนี้ยค่ะเหมือนอันโอลิเวอร์ไอ้เนี้ยค่ะพี่อันโอลิเวอร์พี่เอพศินพี่บิ๊กสรุตไอ้เนี้ยค่ะพี่โน้ตวัชรบูลเราก็อยากดูซึ่งไม่ได้ดูนานแล้วพี่เอก็เอามารวมแล้วพี่เอก็เป็นคนชอบดูฝีมือพวกเขาแสดงก็พี่เอก็ได้ดูด้วยพี่เอก็เลยมีความสุขก็เลยอยากให้ทุกคนแบบว่าได้ดูด้วยไอ้เนี้ยค่ะทุกคนจะได้มีความสุขเหมือนที่พี่เอมีความสุขไอ้เนี้ย
แต่คนถามไหมพี่เอไม่เล่นด้วยในเมื่อแบบว่าเป็นการรวมญาติที่รู้จักกัน
ค่ะ จริงๆนะอยากเล่นมากบอกคนเขียนบท
เล่นเป็นอะไรเล่นเป็นอะไร
อาจจะเล่นเป็นนกหรือเล่นเป็นอะไรแบบนี้เพราะว่ามันมีสัตว์เทพคือพี่เอดูหนังจีนเยอะก็เลยบอกคนทำ
เออ เออ
CG ว่าขอใส่สัตว์เทพไปเยอะๆนะอะไรเนี้ยคนทำ CG บอกว่ามันแพงนะพี่เออุ้ยตอนนี้ดูศึกสองสวรรค์อยู่ติดมากอะไรเนี้ยค่ะตอนช่วงทำอะค่ะขอเป็นแบบนั้นเลยนะคะแก้แล้วแก้อีกค่ะเพื่อจะให้เหมือนในเรื่องนั้นแต่ปรากฏว่าก็ให้ทุกคนไปดูกันเอาเองนะครับว่าได้ประมาณไหนก็ปรากฏว่าเรื่องนี้ที่ไม่ได้เล่นนะคะก็เพราะว่ามัวแต่หาตังค์มาผลิตละครนะคะก็เลยเป็นแม่ค้าขายอยู่ที่เอแฟร์เนี่ยค่ะก็เลยไม่ได้เล่นเนี่ยค่ะไม่มีคิวไปถ่ายนะคะ
เออ เออชลบุรี อยากถามว่าพี่เอวางงบประมาณเท่าไหร่ที่ลงทุนไป
ค่ะคือ
กับซีรีส์
จริงๆอ่ะวางไว้แค่แบบ10 ล้านปลายๆแต่ตอนนี้ค่ะ
20 อ่ะ
20 ล้านอะไรเนี้ยแต่ตอนนี้มันเกินด้วย CG ที่พี่เออ่ะไม่พอใจอย่างเนี้ยค่ะคือหมายถึงว่าอยากได้ใหญ่กว่านี้อย่างเนี้ยค่ะก็มีแบบว่ามีเหมือนกับว่าสัตว์ประหลาดเหมือนสัตว์เทพอย่างเนี้ยค่ะเราก็ต้องออกแบบด้วยอะไรด้วยอย่างเนี้ยมันก็เลยเวอร์วังก็เลยบอกว่าตัวเล็กไม่ได้นะต้องตัวใหญ่มากๆขนาดเราทำงูแม่เบี้ยยังตัวใหญ่ขนาดนี้เลยเพราะฉะนั้นสัตว์เทพต้องตัวใหญ่ยิ่งกว่าอย่างเนี้ยค่ะก็กลายเป็นปรากฏว่าก็เทงบไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเนี้ยค่ะนะคะ
เออ ในแง่ของผู้จัดเรามองตลาดของซีรีส์วายยังไงบ้างนะวันนี้ที่พี่เอได้ลงทุน
ค่ะ จริงๆอ่ะสำหรับพี่เออ่ะพี่เอไม่ ได้คาดคิดว่ามันเป็นซีรีส์วายเลยอ่ะพี่เอคาดคิดเหมือนเป็นละครซีรีส์ปกติเลยแต่ความรักของคนในซีรีส์พี่เอบอกคนเขียนบทว่าให้มันเป็นไปตามธรรมชาติให้มันรักกันแบบไหนก็ได้ให้มันเจอกันเองรักกันเองคือไม่ได้แบบว่าเหมือนบังคับรักอ่ะที่ต้องเป็นแบบว่า ตีกับพี่เอต้องเจอกันแล้วต้อง spark กันไม่ใช่ให้มันดูแบบว่าไปเรื่อยๆใช่อย่างเนี้ยแล้วก็มีทั้งผู้หญิงผู้ชายอยู่กันหมดเลยตีตาก็เล่นคุณหมอมินน่าซึ่งเป็นนางสาวเชียงใหม่อย่างเนี้ยค่ะก็มาด้วยอย่างเนี้ยค่ะมียูริแอบแฝงด้วยค่ะไม่ได้มีวายอย่างเดียวอย่างเนี้ยค่ะ
หลายภพหลายชาติ พี่เอภูมิใจกับ ไอ teaser ไงเพราะหลายคนก็ชมว่าเคมีมันไปได้
ค่ะ ใช่พี่เอก็ดีใจเพราะว่าเวลามาวงการวายแล้ว มันจะ sensitive ไปเนี้ยค่ะกลัวคนจะแบบมองว่าเออใช่อะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นพี่เอก็เลยอยากทำทุกอย่างอะค่ะเติมตลอดเติมตังตลอดให้มันดูแบบว่าทุกคนจะไม่ต้องว่าพี่เอได้อะ
ทางแง่ เออเออ
ว่าเหมือนขี้เหนียวคำไอ้เนี้ยค่ะพี่เอก็เลยใจดีไอ้เนี้ยเหมือนกับที่ทุกคนมองว่าพี่เอใจดีก็เลยอยากให้ทุกคนได้ดูผลงานที่ใจดีของพี่เอไอ้เนี้ยค่ะนะคะ
เออเออ ให้พี่เอฝากว่าเราจะได้ดูเมื่อไหร่ครับ
วันที่ 8 ตุลาคมนะคะหลังละครค่ำไอ้เนี้ยค่ะก็ต่อด้วยละครของพี่เอเลยไอ้เนี้ยค่ะรักสาบสูญนะคะ
ที่แปดคือวัน
วันที่ 8 ตุลา 8 ตุลาค่ะ
เออ
แล้วเปิดตัวแถลงข่าวใหญ่นะคะเชิญทุกคนด้วยนะคะ
อ่า
ที่วันแบงคอกนะคะวันที่ 2 ตุลาคมไอ้เนี้ยค่ะนะคะ
อืม อ่า อ่า พี่เอขอถามเรื่องพี่อ้ำหน่อยวันนั้นที่พี่อ้ำเป็นลมกลางวงสัมภาษณ์หลายคนเป็นห่วงอาการ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
นางเขาเป็นยังไงบ้าง
คือแบบวันนั้นนะคะ คนเยอะมากในตลาดอ้ำๆนะคะน้องอ้ำก็แบบว่าเวลาคนเยอะแล้วแบบว่ามันอัดแน่นแล้วน้องอ้ำก็แบบเหมือนกับว่า หน้ามืดนิดหน่อยด้วยน้องอ้ำอะค่ะเป็นคนทำอะไรแล้วตั้งใจมากเหมือนเขาทำอ้ำแฟร์ของเขาอะค่ะเขาไม่หลับไม่นอนเลยค่ะเขาเช็คทุกอย่างนะคะเช็คถึงตีสี่ตีห้าก็ยังนั่งเช็คอยู่เลยอย่างเนี้ยค่ะเวลาเสร็จงานปุ๊บก็มาทำงานต่ออาจจะเจออากาศที่อากาศน้อยอย่างเนี้ยก็เลยแบบว่าเป็นลมอย่างเนี้ยค่ะแต่เวลากินน้ำอ้อยพี่เอน้องอ้ำก็ชื่นใจขึ้นมาเลยนะคะอ้อยเอแอบขายของนิดนึงอย่างเนี้ยค่ะนะคะ
อ๋อใช่มีสินค้า ลงมาก จริงๆเรามีการบอกให้เขาเนี้ยปล่อยวางบ้างไหมเพราะว่าเขามาทุกวันแล้วก็
อ๋อบอกทุกวันเลยค่ะแต่ก็ไม่ใช่นิสัยน้องอ้ำอะค่ะที่ปล่อยวางอย่างเนี้ยค่ะเป๊ะทุกอย่างเลยค่ะเขาอยากให้ร้านค้าทุกคนขายได้อย่างเนี้ยแล้วทุกคนแต่ทุกคนก็เป็นเศรษฐีออกไปจากงานอ้ำอ้ำหมดเลยนะคะ
อ๋อใช่เขาแชร์
ใช่ค่ะทุกคนขายของงานพี่อ้ำอะค่ะได้กันคนหนึ่งแบบมหาศาลเนี่ยเนี้ยพี่อ้ำแกก็อยากให้ทุกที่อะค่ะพ่อค้าแม่ขายอะรู้สึกมีความสุขแล้วรู้สึกเขาเรียกว่า ได้กำไรเยอะๆไอ้เนี้ยค่ะแกก็เลยต้องดูทุกเม็ดไอ้เนี้ยก็เลยอาจจะเหนื่อยบ้างอะไรบ้างไอ้เนี้ยค่ะนะคะ
แล้วแสดงว่ายืนยันว่าที่ทำมาเดือนที่แล้วไม่ได้กำไร
ค่ะ ก็ยังไม่ได้แบ่งยังไม่ได้คุยกันเลยไอ้เนี้ยค่ะยังไม่ได้คุยกันเลยยังไม่ได้คุยค่ะยังไม่ทราบใครพี่ตี
เออ
ตายแล้ว
ยังไม่ได้คุยกันเลย
ยังไม่ได้คุยกันเลยยังไม่ทราบค่ะ
แล้วพี่เอเป็นไงบ้างด้วยความที่เราให้คำปรึกษาเขาแล้วตลาดมันออกมาเป็นรูปร่างสำเร็จคน
พี่เออะดีใจตรงไหนรู้เปล่าพี่อ้ำออกจากบ้านเวลาออกจากบ้านแล้ว FC พี่อ้ำหรือว่าทุกคนที่รักพี่อ้ำอะได้มาเจอไอ้เนี้ยอย่างนั้นอะไม่ทราบว่ามีโอกาสไหนที่ให้ทุกคนได้เจอกับพี่อ้ำไอ้เนี้ยเพราะทุกวันนี้พี่อ้ำก็เหมือนอยู่แต่บ้านตลอดแล้วก็รู้สึกว่าเวลาเป็นแบบนี้แล้วเราก็มีความสุขแล้วทุกคนก็มีความสุขเหมือนมอบความสุขให้กับทุกคนเพราะว่าพี่อ้ำได้เจอคนที่พี่อ้ำรักและเขารักพี่อ้ำไอ้เนี้ยค่ะ
อ๋อแสดงว่าทุกคนบ่นคิดถึง
ใช่ทุกคนบ่นคิดถึงแล้วพี่เอก็หาวิธีอยู่แล้วและแม่พี่อ้ำก็บอกอยากให้พี่อ้ำออกไปนอกบ้านบ้างเพราะทุกวันนี้พี่อ้ำอยู่แต่ในบ้านเนี่ยค่ะก็รู้สึกดีใจที่พี่อ้ำแบบว่าได้มาทำงานแล้วก็ใส่ใจทุกวันวันไหนที่ไม่มาโทรตลอดเวลาบอกว่าพี่เอ สลับกันนะเดี๋ยวน้องอ้ำไป5วันอีก3วันอ้ำไม่ได้ไปพี่เอต้องไปช่วยดูนะไปตรวจอะไรแบบนี้ค่ะพี่เอก็เข้าไปด้วยแล้วก็เปิดร้านครัวบ้านเอด้วยก็เลยไปเรียกลูกค้าด้วยแล้วก็ไปช่วยดูงานพี่อ้ำด้วย2อย่างควบคู่กันไปอย่างเนี้ยค่ะ
เป็นโครงการแลกเปลี่ยน
ใช่ค่ะเป็นโครงการแลกเปลี่ยน
อย่างไรคนมองว่าตลาดล่าสุดมีนายทุนมาร่วมด้วย
ค่ะ
พี่พก
อ๋อพี่พกเป็นสปอนเซอร์อย่างเดียวค่ะสปอนเซอร์
ขยับมาไหนครับพี่ครับสื่อมวลชนจับจ้อง
ใช่ ใช่สปอนเซอร์ค่ะพี่พกสปอนเซอร์มีปนัญชิตามีมาดามฟินมีของพี่พกไอเดียค่ะแล้วก็นั่นแหละค่ะพี่พกเป็นสปอนเซอร์ด้วย
อย่างหลายคนรู้สึกอ้าวพี่พก
ทุกคนก็มาเป็นสปอนเซอร์ให้พี่อ้ำได้นะคะกราบนะคะทุกคนขาเข้ามาได้เยอะๆเลยนะคะพี่อ้ำชอบไอเดียค่ะ
อันนี้เป็นแค่สปอนเซอร์อย่างเดียวหรือว่ามันมีอะไรที่
ไม่ค่ะไม่มีอะไรค่ะเป็นสปอนเซอร์อย่างเดียวจริงๆพี่เอเป็นคนแรกที่พูดกับพี่พกด้วยซ้ำวันนั้นไปงานวันเกิดน้องหนูแหวนบอกพี่พกขาเนี่ยพี่อ้ำจะตัดตลาดอ้ำอ้ำแฟร์เนี่ยพี่เอขอสปอนเซอร์พี่พกหน่อยได้ไหมคะอย่างเนี้ยเดี๋ยวให้พี่อ้ำไปปิดนะคะพี่เอเปิดเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะ
ตีไม่รู้ไหม แล้วพี่พกว่าไงครับ
สุดท้ายพี่อ้ำโทรไปคุยดีลว่าแพ็กเกจจะเป็นแบบไหนอย่างเนี้ยขายแพ็คแพ็คหนึ่งแพ็คสองแพ็คสามอย่างเนี้ยค่ะพี่อ้ำเป็นคนจัดการ
ด้วยความที่เคยสนิทกันมาก่อนแพ็คนี่คือราคากันเองไหมหรือว่า
พี่เอไม่ทราบเลยอะค่ะ <laughs> คือจำไม่ได้ไม่ใช่ไม่ทราบคือจำไม่ได้อย่างเนี้ยค่ะจำไม่ได้อย่างเนี้ยค่ะนะคะ
แต่ไม่มีอะไรให้ลุ้นไหมครับผม
น่าจะต้องถามพี่อ้ำเองไงเนี้ยค่ะเดี๋ยวพี่หาว่าตอบแทนคนอื่นเนี่ยค่ะ
แต่พี่เอรู้สึกไงว่าหลายคนลุ้นเพราะเห็นภาพตั้งแต่ซีคอนยันเซ็นทรัลลาดพร้าวแล้วมัน
ค่ะ เห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่แต่พี่อ้ำแกก็พาเพื่อนชายไปหลายคนนะคะแต่ละวันก็แบบเป็นเพื่อนแกเนี่ย
มาตูมอย่างนี้เหรอครับ
ใช่มาตูมเอ่ยพี่เอเอ่ยอะไรแบบเนี้ย
แสดงว่างานหน้าเดือนหน้าเดี๋ยวต้องไปถามใช่ไหมต้องเพราะว่าเขาจะจัดทุกเดือนนี่
ใช่ ใช่ใช่ค่ะตุลานี้มีแล้วไอ้เดี๋ยวค่ะ
ที่ไหนครับน้องต่อไป
เดี๋ยวพี่อ้ำน่าจะประกาศเองไอ้เดี๋ยวค่ะนะคะที่พี่เอจำได้ถ้าไม่ผิดนะคะน่าจะเดอะมอลล์บางแคเดี๋ยวค่ะ
ให้ไปถามวันนั้นเอา
ใช่ดีเลยตรงนั้นพี่เอจะได้ไปสะดวกพี่เอจะได้ไปบ้านพักคนชราต่อเลยนะคะนะคะ
โอเคขอบคุณพี่เอมากครับ
เดี๋ยวค่ะ นะคะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
พี่ได้อินเสิร์ตครับ